แล้วก็อันนี้นะคะ อันนี้เป็นผักสลัดมิซึนะนะคะ ที่เอาไว้กินสดๆได้ใส่นาเบะ ใส่หม้อร้อนนะคะ ตอนช่วงหน้าหนาวกินได้ อันนี้ก็เป็นแรดิชอีกสีหนึ่งนะคะ เป็นสีม่วง
ตรงนี้นะคะเพื่อนๆก่อนที่จะมาขึ้นแปลงวันนี้นะคะ2อาทิตย์ก่อนค่ะ2อาทิตย์ก่อนอันจังก็ขุดนะคะ ขุดแล้วก็จัดการเอาพวกหญ้านะคะ เศษหญ้าออกให้หมดเลยนะ แล้วก็ใส่ปุ๋ยนะคะ เป็นปุ๋ยคอก ปุ๋ยคอกนี่จะเป็นขี้วัวหรือขี้ไก่ก็ได้นะคะ ขี้อะไรก็ได้แล้วแต่เลยนะคะ หว่านนะคะ แล้วก็ คือโรยบนหน้าดินทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็รำข้าวค่ะ รำข้าวแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่อันจังใช้ที่ญี่ปุ่นนะคะ เขาจะนิยมกันคนที่ทำเกษตรออร์แกนิกนะคะ เขาจะนิยมใช้กากน้ำมันนะคะ ภาษาญี่ปุ่นเรียกว่าอาบูราคาสึนะ 3อย่างอันนี้นะคะ คือหว่านนะ หว่านให้ทั่วแล้วก็ขุดผสมนะคะ ผสมดินทั้งหมดเข้าด้วยกันนะคะ แล้วก็ตากเอาไว้ เขาเรียกว่าหมักเนาะ หมักดินเอาไว้ประมาณ2อาทิตย์อย่างต่ำนะคะ 2อาทิตย์ แล้วก็ เนี่ยครบ2อาทิตย์กว่าๆแล้วค่ะ2อาทิตย์กว่าๆเกือบจะ3อาทิตย์แล้วแหละ อันจังก็ได้เวลามาขุดแปลงนะคะ ขุดแปลงเพื่อที่จะหว่านเมล็ดผักค่ะ ผักกินใบต่างๆนะคะ ผักฤดูใบไม้ร่วงนะคะ แล้วก็ผักฤดูหนาวนะ เดี๋ยวจะเริ่มทำแปลงแล้วค่ะ จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็จะทำให้แปลงผักของเรานะคะ เขาเสมอกันเรียบเสมอกันนะ อันจังก็ได้แปลงผักมา5แปลงแล้วนะคะ อย่างที่ตั้งใจเอาไว้นะ เนี่ยค่ะ ขุดประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ ขุดทำแปลงประมาณครึ่งชั่วโมง แล้วก็พอหลังจากที่เราได้แปลงแล้วนะคะ เราก็จะต้องมาคอย เอาพวกเศษรากของ หญ้าตระกูลเถาวัลย์ทั้งหลายนะคะ มันจะมีรากอยู่ข้างใต้ดินนะเพื่อนๆเยอะอยู่ ก็ต้องเอาออกทุกปีนะคะ ก็ไม่หมดสักที เนี่ยค่ะ เพราะถ้าเกิดเราไม่เอาออกนะคะ มันก็จะงอกขึ้นมาแบบเกะกะต้นผักเราอะนะคะ เนี่ยจำเป็นที่จะต้องเอาออกกิ่งไม้เศษไม้อะไรต่างๆนะคะ
กะหล่ำแบบดอกกะหล่ำปกติกับ ดอกกะหล่ำเจดีนะคะ อันนี้เป็นกะหล่ำปกตินะคะ อันนี้4ต้นกะหล่ำเจดี
แปลงผักผ่านไป3อาทิตย์แล้วนะคะ หลังจากที่ หว่านเมล็ดผักนะคะ หว่านเมล็ดไป3อาทิตย์แล้วนะคะ ก็ขึ้นมาแบบนี้แล้วค่ะเพื่อนๆ ดีใจจัง สวนผักนะคะที่อันจังปลูก ตอนนี้ก็โตเก็บได้แล้วนะ ผ่านไปเดือนกว่าๆค่ะ ดูคะน้านะคะ นี่ คะน้าวันนี้จะเอามาทำผัดซีอิ๊วนะคะ มีคะน้า เก็บได้ละ แล้วก็ หนอนก็ไปกินใบบ้างนะคะ มีหนอนกินใบบ้าง ปลูกแบบอินทรีย์ก็ จะประมาณนี้นะคะ แล้วก็อันนี้เป็น ผักมิซุนะนะคะ ที่สามารถกินใส่นาเบะได้นะคะ มิซุนะนี่งามมากเลยค่ะ แล้วก็อันนี้คือกวางตุ้งไต้หวันนะคะ กวางตุ้งไต้หวัน ผัดน้ำมันหอยหรือ เอาไปใส่ราเมงก็อร่อยนะคะ แล้วก็นี้ มันเป็น ลาดิชค่ะ ลาดิช หัวใหญ่แล้วอะ เก็บได้แล้วล่ะเนาะ เนี่ย ลาดิชนะคะ เดี๋ยวไปทำผักดองนะคะ
หัวเบ้อเริ่มเลย แล้วก็อันนี้เป็นปวยเล้งนะคะ โฮเรงโซหรือปวยเล้ง แล้วก็อันนี้คือ ตั้งโอเนาะ ตั้งโอเนี่ยอันจังก็กะว่าจะไปทำต้มจืดค่ะ แกงจืดนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ อันจังชอบกิน ปลูกทุกปีเลยนะคะ ตั้งโอ พอเราเก็บเนี่ย เก็บยอดนะคะ มันก็จะแตกมาใหม่นะคะ แตกแขนงมาใหม่แบบเนี้ย อันจังเก็บไปหลายรอบละ เอาไปทำหม้อร้อนกินนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นกวางตุ้งค่ะ กวางตุ้งอันนี้ก็ต้นใหญ่มาก ใหญ่เร็วมากเลย คือโตเร็วกว่าผักอื่นๆเลยอะ อันนี้อันจะเอาไปทำอันนี้ เมนู ต้มจับฉ่ายไปแล้วนะคะ ผักรวม จับฉ่ายผักรวม แล้วก็ผักชี อันนี้เป็นกะหล่ำปม ไม่ใช่กะหล่ำปม กะหล่ำที่ มันจะเป็น ลูกเล็กๆอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรนะ กะหล่ำแบบ ลูกเล็กๆเล็กๆอ่ะ จำไม่ได้ จำชื่อไม่ได้นะคะ ผักชีก็กำลังงามเลยค่ะ อาจจะชิดกันไปหน่อยเนาะ แล้วก็อันนี้เป็นหัวผักกาดนะคะ คาบุเนาะ หัวผักกาด กลมๆมันนะคะ แล้วก็มีต้นหอมด้วยนะเพื่อนเนี่ย ต้นหอมก็งามมากเลยค่ะ แต่วันนี้อันจังจะมาเก็บ อันนี้นะ โหดู ได้ฝนตั้งโอนะคะ งามมากเลย แกงจืดต้องมาแล้วเนี่ยวันเนี้ย ดู มิซึนะนี่ก็เยอะมากเลย งาม <laughs> อันนี้หัวใหญ่เกินไปแล้วนะ เนี่ย ลาดิช ลาดิชู อันนี้แตกเลย เก็บคะน้าค่ะ เดี๋ยวเก็บคะน้าก่อนนะ เก็บเอายอดอ่อนๆนะคะ ผัดเส้นใหญ่นะคะ ผัดซีอิ๊ว พอละกำเดียว มีดักแด้ของหนอนด้วย <laughs> กินจนเป็นดักแด้เลย ปล่อยให้เขากินไปนะคะ แบ่งๆกันนะ คนกับหนอนนะคะ คะน้าที่เก็บมานะคะ ก็อยู่ใน กระทะผัดซีอิ๊วแล้วนะคะ คะน้าที่เก็บมานี่ก็อยู่ในกระทะผัดซีอิ๊วเรียบร้อย <laughs> ใช้เส้นอุด้งนะคะ อุด้งที่เป็นเส้น ใหญ่ๆหนาๆเนาะ เขาเรียกว่าคีชิเมนนะคะ เส้นคีชิเมน มันจะออกแบบ หนาคล้ายๆกับเส้นใหญ่เลยนะ